เจ็ดวันหลังสงกรานต์เป็นช่วงเวลาที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษสำหรับการติดเชื้อโควิดโอไมครอนที่อาจจะเพิ่มสูงขึ้นเป็นจำนวนมาก เนื่องจากมีการเดินทางไปมา มีการทำกิจกรรมร่วมกันของพี่น้องประชาชนจำนวนมาก ซึ่งวัคซีนถือเป็นสิ่งสำคัญในการช่วยป้องกันการติดเชื้อและป้องกันอันตรายในกรณีที่ติดเชื้อโควิดโอไมครอน ซึ่งผลสำรวจล่าสุดในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาที่จังหวัดเชียงใหม่ การฉีดวัคซีน สอง เข็มนั้นไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้สำหรับโอไมครอน แต่ช่วยป้องกันการเสียชีวิตได้มากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การฉีดวัคซีน สาม เข็มช่วยป้องกันการติดเชื้อโอไมครอนได้ สามสิบสี่ถึงหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และป้องกันการเสียชีวิตได้ เก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และการฉีดวัคซีน สี่ เข็มนะครับ ช่วยป้องกันการติดเชื้อโอไมครอนได้ถึง แปดสิบถึงแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ และยังไม่พบผู้เสียชีวิต นี่เป็นข้อมูลรายงานจากสถิติการฉีดวัคซีนเทียบกับการติดเชื้อโควิดโอไมครอนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นวัคซีนเป็นสิ่งสำคัญครับ ฉีดวัคซีนกระตุ้นตามเกณฑ์ที่คุณหมอกำหนด สามารถติดต่อได้กับศูนย์ฉีดวัคซีนหรือสถานพยาบาลใกล้บ้านของท่านครับ